อควอเริ่มแสดงอย่างเอาจริงเอาจังแล้วในละครเรื่องหวานนี้มีรักการแสดงของเขาจะเป็นยังไงมาดูกันเอาละฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมต่อ NEKO MIMI จะมาสปอยเนื้อหาเกิดใหม่เป็นลูกโอชิตอนที่ 4 ความเดิมตอนที่แล้วพออควอได้ยินว่าโปรดิวเซอร์คาบูรากิมาอยู่ในกองถ่ายด้วยเขาก็มาร่วมการแสดงทันทีเพื่อหา DNA ของเขาว่าเป็นพ่อตัวเองหรือเปล่าโดยไปเก็บก้นบุหรี่ที่เขาสูบแต่พอได้มันมาเขาก็กะจะโชว์การแสดงจริงๆสักหน่อยไหนๆก็มาถึงแล้วแต่ก่อนจะเข้าเรื่องสำหรับใครที่ชอบการสปอยของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แชร์ไปถึงต่างโลกเลยกดติดตามด้วยถ้ากดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนและท่านสามารถดูอนิเมะเรื่องนี้ฟรีๆได้ที่ BiliBili โอเคเข้าเรื่องก่อนถ่ายทำอควอเก็บข้อมูลสภาพแวดล้อมไว้ทั้งหมดทั้งตำแหน่งยืนจุดน้ำรั่วของฝนตำแหน่งมุมกล้องแสงกระทบการตอบโต้กับอีกฝ่ายซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้มันอยู่ในหัวและการคำนวณของเขาทั้งหมดแล้วเมื่อผู้กำกับสั่ง action ขณะที่ยืนท่ามกลางแสงสปอตไลท์เธอก็รู้สึกบรรยากาศโดยรอบเริ่มหนักอึ้งราวกับว่าช่วงเวลามันควบแน่นอยู่ตรงนั้นและในช่วงเวลานั้นเองมันก็ทำให้เธอนึกถึงช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์ของตัวเองในวัยเด็กโดยในช่วงเวลานั้นพอมีเพื่อนมาชมเธอคานะก็มีสีหน้าที่สุขใจมากๆเมื่อเวลาผ่านไปสังคมที่เริ่มเปลี่ยนแปลงบวกกับเธอที่มีทิฐิจนในที่สุดก็ถูกเบื่อจากสังคมและช่วงเวลารุ่งโรจน์ของเธอก็ค่อยๆเลือนลางหายไปจนชาวเน็ตเอาเธอมานินทาว่าเป็นนักแสดงตกอับอย่างนั้นแม้ว่าเส้นทางของเธอเหมือนจะดับลงแต่คณะก็รออย่างมีความหวังจนในที่สุดเธอก็มีบทเรื่องหวานนี้มีรักจนได้เธออยากทำผลงานชิ้นนี้ออกมาให้ดีที่สุดถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะเป็นผลงานที่โคตรจะห่วยก็ตามผู้ชมก็ต่างผิดหวังไปตามๆกันแต่เธอจะแสดงฉากสุดท้ายในมังงะออกมาให้ดีที่สุดเป็นฉากที่หญิงสาวได้รู้จักความรักและถูกปกป้องเป็นครั้งแรกนั่นคือฉากที่เธอจะแสดงซึ่งเธออ่านมังงะถึงฉากนี้มักจะร้องไห้อยู่เสมอเธอจะปรับจังหวะการแสดงให้เข้ากับตัวเอกให้ได้แต่พอแสดงเข้าจริงๆฝ่ายชายทำเอาเสียเรื่องหมดเลยทั้งๆที่ฉากนี้มันต้องตึงเครียดแท้ๆรู้สึกกลัวหรือรุนแรงซึ่งคานะไม่อาจสัมผัสความรู้สึกเหล่านี้ได้เลยและเมื่อถึงฉาก stalker ที่มีอควอแสดงเสียงฝีเท้าของ stalker นั้นเริ่มคืบคลานเข้ามาไกลๆความรู้สึกตึงเครียดก็เริ่มมากขึ้นมากขึ้นซึ่งขณะที่ถ่ายไปผู้ช่วยผู้กำกับก็เห็นว่าเสียงน้ำตอนมันเดินเนี่ยเข้าไมโครโฟนจะสั่ง cut ไหม ผู้กำกับก็ให้ดำเนินต่อไปบรรยากาศมันกำลังได้และแล้วบทสนทนาของอาควอก็เกิดขึ้นสีหน้าเขาเนี่ยจัดว่าได้อารมณ์ตัวโกงมากๆขณะที่เห็นการแสดงของอาควอก็ตกใจพอสมควรมันดีกว่าตอนซ้อมซะอีกซึ่งขณะที่อาควอแสดงไปเขาก็ยังคงมีความคิดแง่ลบต่อตัวเองอยู่ตัวเราไม่ได้มีพรสวรรค์เหมือนกับโฮชิโนะไอการแสดงก็ไม่ได้ดีเดอะไรแต่ฉันจะเอาสิ่งรอบตัวมาใช้ให้หมดอุปกรณ์ประกอบฉาก กล้องแสงไฟตัวนักแสดงฉันจะเหมือนโฮชิโนะไอให้ได้เมื่อเขาคิดได้ดังนั้นก็ด้นสดเข้าไปหานักแสดงฝ่ายชายทันทีพร้อมทั้งบอกว่าพอมองแกใกล้ๆแล้วขี้เหร่ว่ะได้แค่นี้สินะ และด้วยคำพูดนั้นทำเอาตัวเอกแสดงความโกรธออกมาจริงๆเลยสีหน้าอาควอที่เห็นก็ยิ้มด้วยความสะใจทันทีพร้อมทั้งพูดบทของตัวเองไปผู้กำกับเห็นก็ประทับใจสุดๆการถ่ายทำยังคงดำเนินต่อไปคณะเห็นการแสดงปุ๊บเธอก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าแบบนี้แหละเหมือนต้นฉบับเลยซึ่งตัวอาควอเองเขาเป็นคนที่จับความรู้สึกของผู้แต่งเก่งอยู่แล้วพออ่านมังงะเขาก็เข้าใจผู้แต่งทันทีต้องการจะสื่ออะไรในฉากนี้ซึ่งการแสดงของอาควอครั้งนี้ก็ทำเพื่อคณะโดยเฉพาะด้วยคณะจะได้โชว์การแสดงอย่างเต็มที่สักทีคณะก็เหมือนจะรู้เจตนาของอาควอเช่นกันในการแสดง และแล้วก็ถึงฉากที่ดีที่สุดของเรื่องนั่นก็คือการร้องไห้ที่ได้รับความรักและถูกปกป้องเป็นครั้งแรกสีหน้าคณะตอนแสดงนั้นยังกับถอดแบบมาจากมังงะเป๊ะๆเลยทั้งน้ำตาเอ่ยสีหน้าที่เขินอายดวงตาที่มีความหวังขนาดอาควอเองยังอึ้งในการแสดงนั่นและนี่ก็คือการถ่ายทำของหวานนี้มีรักเมื่อจบการแสดงปุ๊บตัวเอกฝ่ายชายก็มาขอโทษอาควอที่ดันต่อยแรงไปหน่อยแต่อาควอก็ไม่ได้ติดใจอะไรเพราะเขาจงใจยั่วโมโหอยู่แล้วอาควอก็ชมฝ่ายชายว่าแสดงได้ดีนะแบบนี้คณะก็จะแสดงได้เต็มที่สักทีเมื่อเวลาผ่านไปอาจารย์ผู้แต่งได้รับชมตอนสุดท้ายของเรื่องเธอก็ร้องไห้ในฉากจบของนางเอกมากๆมันทำให้อาจารย์รู้สึกดีจนไม่เสียใจอีกต่อไปที่เรื่องนี้ได้เป็นละครแล้วแต่ทว่ามันก็เป็นที่น่าเสียดายเนื่องจากเรื่องนี้ทำแย่ในช่วงแรกๆทำให้บางคนที่ดูก็เลิกลากันไปจะมีคนดูตอนจบก็แค่ส่วนน้อยอย่างแฟนคลับผู้แต่งหรือนักแสดงเท่านั้นที่หยิบมาพูดคุยถึงประเด็นตอนจบทีนี้มาที่งานเลี้ยงปิดกล้องกันบ้างเอาควอก็ตกใจนิดหน่อยที่ละครเรื่องนี้มีคนส่วนร่วมเยอะมากๆคณะก็เลยบอกว่าแน่นอนสิการแสดงของพวกเราน่ะทำให้พวกเขามีงานต้องทำให้ผลลัพธ์ออกมาให้ดีที่สุดจะได้ไม่มีเรื่องอื้อฉาวไง จากนั้นเธอก็ไปถามอาควาว่ามีแฟนหรือยังอาควาก็ตอบว่าไม่มีหรอกเลยไม่มีเรื่องอื้อฉาวยังไงล่ะสีหน้าที่คานะรู้คำตอบนั้นบ่งบอกเลยว่าโดนอาควาปักธงไปแล้วและทำหน้าซะน่ารักเลยนะแม่ผมนี่เกือบจะลงเรือแหละแต่ยังก่อนมันต้องมีเยอะผู้หญิงอ่ะซึ่งขณะที่ทั้งสองคุยกันไปอาจารย์ผู้แต่งก็มาขอบคุณการแสดงของคานะที่ทำให้เรื่องนี้ออกมาเป็นผลงานที่ดีทำเอาคานะนี่น้ำตาซึมไปเลยเมื่อได้ยินคำขอบคุณส่วนอาควาโปรดิวเซอร์คาบูรากิก็เข้ามาคุยในเรื่องฉากสุดท้ายเป็นเรื่องที่ฮือฮามากเลยนะเขาพยายามมากที่จะผลักดันคนที่มีความสามารถอย่างเธอน่ะไปเป็นนักแสดงอะไรประมาณนั้น แต่ก็ดูเหมือนอาควอจะไม่ได้สนบทสนทนานั้นเลยเขามัวไปโฟกัสเรื่อง DNA ของคนนี้มากกว่ามันดันไม่ตรงกับที่เขาต้องการซะงั้นและขณะนั้นเองคาบูรากิก็พูดขึ้นมาว่านายอยู่อิจิโกะโปรดักชั่นสินะหน้านายน่ะคล้ายโฮชิโนะไอมากเลยเคยเห็นตอนใกล้ๆบ่อยๆผมดูไม่ผิดหรอกพออาควาได้ยินคำว่าใกล้ๆเท่านั้นแหละก็ถามถึงความสัมพันธ์เขาที่มีต่อโฮชิโนะไอทันที คาบูรากิก็ตอบว่าเขาเคยเป็นตัวกลางถ่ายนิตยสารให้เธอและดูแลเรื่องอื่นๆด้วยอย่างให้คำแนะนำหรือเก็บเรื่องที่ไปเจอผู้ชายเป็นความลับอาควาทราบดังนั้นก็ถามกลับทันทีว่าเธอไปเจอผู้ชายคนไหนคาบูรากิก็คิดว่าอาควาเนี่ยคงเป็นแฟนตัวยงของเธอแหละก็เลยคิดจะบอกสักหน่อยแต่ต้องมาออกรายการเรียลลิตี้หาคู่ก่อน ถัดเช้าไม่วันเป็นวันเปิดเรียนวันแรกพี่น้องทั้งสองก็ได้เจอกับคณะคณะก็อธิบายว่าแผนกบันเทิงที่นี่น่ะมีความยืดหยุ่นมากมีทั้งนักแสดงทั้งไอดอลวงใหญ่ๆหรือจะนางแบบกราเวียอกบึมบึมนักพากย์กับสตรีมเมอร์ก็มีเรียกได้ว่าที่นี่เนี่ยความบันเทิงครบวงจรสุดๆเมื่อถึงเวลาเรียนห้องเรียนของรูบี้เนี่ยมีแต่คนหล่อๆน่ารักเต็มไปหมดทำเอาเธอประหม่ามากๆจะน้อยหน้าเขาหรือเปล่านะแต่เธอก็ไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นหรอกแต่พอหันไปที่โต๊ะข้างๆทำเอาเธอนี่น้อยใจเรื่องหน้าอกทันทีแบบบึ้มๆคือลือเนี่ย และด้วยการจ้องมองของรูบี้ทั้งสองก็ได้รู้จักกันโดยหญิงหัวชมพูมีชื่อว่าโคโตบุกิมินามิเป็นนางแบบกราเวียรูบี้ก็เลยเอาเธอมาแนะนำกับพี่ชายบ้างว่าเธอมีเพื่อนแล้วนะแล้วก็ถามพี่ชายมีเพื่อนหรือยังแน่นอนแล้วว่ายังเพราะแผนกธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันต้องใช้เวลาผูกมิตรสักหน่อยเพราะผู้ชายบางกลุ่มมาจากม.ต้นด้วยเลยมีเพื่อนกันอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องหาเพื่อนเพิ่มอะไรแบบนั้น รูบี้ฟังแบบนี้ก็ไม่สนหรอกเลยแบ่งเพื่อนให้อีกคนก็มินามินั่นแหละเรียกได้ว่าห่วงพี่ชายสุดๆแต่อาควอก็บอกสนเรื่องตัวเองไปเถอะห้องเรียนแผนกบันเทิงน่ะมันต่างจากปกตินะมินามิได้ยินดังนั้นก็เห็นด้วยในห้องเนี่ยมีแต่มืออาชีพทั้งนั้นทำเอารู้สึกเก่งๆไปเลยแต่รูบี้ก็ให้ทำตัวปกติก็พอเหมือนโรงเรียนทั่วไปน่ะซึ่งอาควอเองก็เห็นด้วยเพราะคนบางคนในโรงเรียนเนี่ยแค่เห็นตามสื่อไม่กี่คนเองไม่ต้องไปเกรงๆหรอกแต่รูบี้ก็บอกว่ามีหนึ่งคนนะที่สุดยอดมากๆซึ่งคนนั้นก็คือชิรานุอิฟริสนั่นเองชื่อแม่งโหสั้นจนเรียกลำบาก โดยเธอคนนี้เป็นสาวน้อยมากความสามารถทั้งร้องเพลงเต้นการแสดงถือว่าดีโคตรๆอาควอได้ยินเขาก็รู้จักเธอพอสมควรก็เลยถามรูบี้ว่าชอบเธอเหรอรูบี้ก็ตอบมาว่าฉันเป็นโอชิเขาอยู่แต่อาควอก็ไม่ได้สนใจอะไรใดๆเพราะโอชิของเขาน่ะมีแค่โฮชิโนะไอคนเดียว forever ซึ่งขณะที่ทั้งสามยืนคุยกันชิรานุอิก็เดินผ่านมาพอดีอาควอเห็นว่าเธออยู่ห้องเดียวกับน้องสาวก็เลยเดินเข้าไปหาขอให้เธอเนี่ยช่วยสนิทสนิทกับรูบี้หน่อยแต่ชิรานุอิเห็นอาควอปุ๊บเธอก็ชมการแสดงของเขาทันทีว่าเรื่องหวานนี้มีรักเนี่ยนายแสดงได้ดีเลยนะจากนั้นก็หันไปที่มินามิต่อคนนี้มาจากนิตยสาร Middle Jump สินะแต่พอหันไปที่รูบี้เท่านั้นแหละนึกไม่ออกเลยเธอทำเกี่ยวกับอะไรหรอคำถามนั้นทำเอารูบี้นี่เหงื่อตกไปเลยก็ไม่มีอะไรพิเศษหรอก <laughs> เรียกได้ว่าขายหน้าสุดๆพอกลับมาถึงบ้านรูบี้ก็งอแงอยากให้มิยาโกะรีบๆปั้นเธอใหญ่แต่แน่นอนแหละว่าวงไอดอลมันตั้งลำบากตอนนี้วงอื่นๆก็ดึงเด็กมากความสามารถไปหมดรูบี้ได้ยินคำตอบแบบนี้ก็ช็อกกับอนาคตตนเองเลยแบบนี้มีหวังโดนคนอื่นๆบูลลี่แน่ เป็นคนธรรมดามาเรียนห้องบันเทิงอะไรแบบนั้นและอาคอก็ดูเหมือนจะมีเด็กที่สามารถแนะนำมิยาโกะได้ทั้งมีความสามารถไม่มีสังกัดด้วยแถมน่ารักอีกต่างหากซึ่งคนที่เขาจะแนะนำก็น่าจะเป็นคานะนั่นแหละเพราะเธอรับงานแสดงแบบฟรีแลนซ์และนี่ก็เป็นเนื้อหาเกิดใหม่เป็นลูกโอชิตอนที่ 4 สำหรับใครที่ชอบ